ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับผมนะ ท่านผู้ชมครับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับมาอยู่ที่วัดกู้นะครับหลังจากที่ไลฟ์สดกลางคืน นะครับน้องกุมารทับทิมนะครับวันนี้ผมมาตรงจุดตรงนี้ครับ อยู่ในภายในวัดกู้เหมือนเดิมนะครับก็มันนี้จะมาจุดที่ เลขอะไรนะเลขหางประทัดไอ้ไข่นะครับผมเนาะ จะมาแก้บนให้คุณป้าเพื่อนด้วยนะครับผมเนาะ ก็มี ท้าวเวสสุวรรณณจุดตรงนี้ด้วยนะครับแต่ว่าผมจะขอไอ้ไข่ดีกว่า วันนี้ได้ยินว่าอุงไอหรือปามี่ปุ๊อยากเขย่า CMC ด้วยปฏิอ้าวโอเคแต่ว่าวันนี้มาแก้บนให้คุณป้าเขานะครับ ซึ่งคุณป้าเพื่อนบอกว่าให้ผมมาแก้บนให้หน่อยเพราะว่า เพื่อนจะ บอกว่าโอนเงินมาให้ซื้อเลขหางประทัดจุดประทัดให้ป้าหน่อยโอเคครับผมนี่ครับ ไอ้ไข่ครับผมนะครับที่วัดกู้นะครับหรือว่าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับผมนะ มีรูปพอหมดท่านผู้ชม รูปไอ้ไข่ในยุคนั้นบ่ โอ้มีแต่ชุดทหารนะครับท่านผู้ชมพูดนะไก่เต็มเลย เนี่ยชุดทหาร นะครับเดี๋ยวนี้ก็จะจุดเลขหางประทัด 1,000 นัดนะครับผมนะ หงอาย มานี่เร็ว มานี่เร็ว ไปสวัสดี FC ก่อนสวัสดีค่ะปามี่ มานี่ก่อน สวัสดี FC ก่อนไหนครับไหนใครบอกว่าใครจะเขย่า CMC ที่บอกกัน ใครจะเขย่า CMC หนูใช่ไหมไปเขย่า CMC อุงไอว่าอุงไอจะเขย่า CMC เอง ไป เขย่า CMC เอาหนูจะเขย่า CMC ใช่เหรอ เอาพอมาจากนี้ก็มาถึงก็จะไม่เขย่าได้ไงพอพูดไปในรถก็บอกว่าจะเขย่า CMC เอามาเขย่าเร็ว มา เขย่า CMC อุงไอบอกว่าอุงไอจะเขย่า CMC เอง ที่คุยกันมาในรถ ขอสามตรงฝาก FC เด้อของไอเด้อ เดี๋ยวนี้อ้วนจำมั่มขึ้นนะครับทุกวันนี้ นี่ เป็นปะเบื้องหน้าดิ โอ้ยเพื่อนนี่เนาะเอาขยัน FC มั้งนะ ขยันขอดียกใส่หัวดี บอกก้าวดี เฮ้ยหมายแรกไหนดูดิ หมายแรกนะครับได้มา หมายเลข21ครับผม เอ้าตรงกับทะเบียนรถเรา21เอาอีกไว้หนึ่งดิ21นะครับ ครั้งที่สองครับไหนดูดิ ได้มาหมายเลข17ครับผม21กับ17 2117โอเคครับผมตามนั้นครับไปอ่ะโอเค นะครับ เดี๋ยวจะได้ไปจุด เลขหางประทัดให้คุณป้าเพิ่นกันนะครับผมเนาะ ไปเอาประทัดมาจุดเลย นะครับ โอเคประทัดอยู่ตรงนี้แหละ นะครับไปอายไปจุด ตรงไหนครับผม เอาที่บ่อตรงนี้นะครับผม เอาไปแกะก่อนไปแกะก่อนแกะก่อน นะครับเดี๋ยวไปจุดประทัดให้คุณป้าเขานะครับผมเนาะ วันนี้ พาครอบครัวมานะครับที่มาทำธุระด้วยแหละนะครับผมเนาะ มาทำธุระด้วยเดี๋ยวผมจะไปทำธุระที่ลพบุรีนะครับ ปามี่ นะครับ เดี๋ยวรอประทางประทัดก่อนนะครับผมทุกท่านนะ เดี๋ยวเราจะได้มาขอโชคขอลาภกันมาแก้บนให้คุณป้าด้วยนะครับผมเนาะ ถือว่าก็ดูไปตามๆกันเลยนะครับเผื่อได้โชคได้ลาภเผื่อได้3ตัวตรงๆ เนาะงวดนี้2พฤษภาคมนี้พ.ศ. 2568 นี้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่ต่อหน้าท่านผู้ชมคือท้าวเวสสุวรรณ นะครับ เดี๋ยวจะเอาประทัดไปจุดในบ่อ มาเอาเร็วไอ เพราะว่ามาที่กรุงเทพนี่ก็มาทำธุระกันนะครับผมเนาะมาทำธุระ กันวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาที่วัดกู้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ปล่อยให้ทางทีมงานนะครับ เพื่อนถ่ายทางนู้นไปก่อนนะครับผมเนาะ ทางทีมงานไปเบิ่งได้เด้อทางทีมงานหมู่ข่อยเขาเจ้ากัดไปถ่ายบางหันถ่ายบางนี่หลายหมองอยู่เด้ ใส่หมองเลยล่ะ เอาอย่างนี้เหรอ เอาโยนลงนี้เหรอ
ไม่รู้หนูทำไม่เป็น
ใส่อย่างนี้แหละครับ แล้วก็ห้อยชนวนไว้เลย เดี๋ยวผมจะบอกวิธีจุด ก็คือเอาไว้ด้านล่างห้อยชนวนไว้ ข้างบน ไม่ค่อยเป็นนะครับ <laughs> นะครับ หย่อนไปเลยนะครับ
จุดเลยลูก
จุดเลย ไฟแช็กอยู่ไหน
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะผมเหมือนผมมีไฟแช็กอยู่
อันนี้เนี่ย ใส่นี่ จุดธูปแล้วก็แค่พอธูปติดก็แค่จี้ที่ชนวนแค่นี้แหละจะได้ไม่อันตราย
อ๋อ โอเคครับผม ครับผม แป๊บหนึ่งนะครับทุกท่าน นะครับ นี่นะครับ จุดธูป ประทัด 1,000 นัดเด้อ จุดแล้ว เรียบร้อยครับผม โอ้ 1,000 นัดนี่ก็จวดจัดเข้าเดียวนะ เอานี่ไปเอาไปดับเร็ว ไปดับให้หน่อย ทูบไปดับกี้ใส่ดิน นะครับมา เดี๋ยวมาดูกัน นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อหน้าไอ้ไข่นะครับผมเนาะ โอ้ สุดยอดอยู่เลยครับผม เดี๋ยวมาดูกันมาดูกัน นะครับคุณตาเอ้ยผมจุดให้แล้วเด้อนะครับมา ดูครับเลขหางประทัดครับผม เลขหางประทัดไอ้ไข่นะครับผมนะได้มาหมายเลข094กับ51ครับผม094กับ51ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับผม นะครับขอให้คุณป้า หายไวๆนะครับผมนะขอให้อย่าให้เจ็บอย่าให้ป่วยเด้อขอให้โรคภัยไข้เจ็บ อย่าได้เบียดอย่าเบียดเบียนเลยเนาะ หายไวๆนะครับผมนะโอเคครับก็จะประมาณนี้ นะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็เอาประมาณนี้นะครับขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับกับที่ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ที่ว่าไอ้ไข่ที่วัดกู้นะครับผมนะขอให้โชคดีกันทุกคนครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผมโชคดีครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปใหม่ครับผมสวัสดีครับ